ทักทายทักใจ วันนี้ก็จะมาไขปัญหาของเพื่อนๆนะครับ ที่ถามมาเยอะว่า ประกับคันเร่งเนี่ยเขาใส่กันเพราะอะไรนะครับเพื่ออะไรประกับคันเร่งเนี่ยปกติแล้วครับรถแว้นรถอะไรเขาก็ใส่กันนะครับรถแว้นก็คือรถแบบรถที่เป็นรถซิ่งรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใส่กันปกตินะครับคือใส่กันอยู่แล้ว เพื่อไปเอารอบออกมา แต่ทีเนี้ยอย่างNew Vespa New Lambretta Royal Alloy อะไรเงี้ย หรือสกูตเตอร์ตระกูลอื่นนะครับ ก็คือปกติแล้วมันจะบิดประมาณสัก30-40% up นะครับรถมันถึงจะค่อยๆ ออกตัวช้าๆออกไปนะครับ ทีนี้มันจะออกตัวถ้าเราเทียบกับรถญี่ปุ่นนะครับรถญี่ปุ่นจะออกตัวได้ดีกว่า คือเหมือนบิดปุ๊บมันแทบจะยกเลยนะครับ ทีนี้เราอยากจะให้มันออกตัวปุ๊ดป๊าดหน่อยเงี้ยเราก็ไปใส่ประกับ แต่ประกับที่ผมใช้แล้วดีนะก็คือโดมิโนครับประกับโดมิโน ดีเลย ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับสกูตเตอร์มาก พอเราไปใส่แล้วครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะ แต่แค่ใส่ประกับไป แต่ไปใส่คันเร่งไปที่ตำแหน่งเดิมอะครับ แค่นั้นเอง คือลานด้วยลานมันนะครับ มันจะทดขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ มันทำให้รถเนี่ย มัน เราประหยัดนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะในการบิดก็บิดครึ่งเดียวอย่างเงี้ยครับ มันก็ออกแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้แถมหน่อย แถมนิดนึงคือผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำเครื่อง คือผมเคยทำรถแข่งมาแล้ว ตอนนั้นแข่งในสนามก็ทำ X มง X Max อะไรเงี้ย ก็ทำร่วมกับอันนี้เอ่ยนิดนึงแล้วกันเนาะกับ Dr. Racing ก็เหมือนเคยร่วมกันคือเหมือนกับสนับสนุนกันอะไรเงี้ยผมก็ได้ลองทำมาดูแต่คือแบบ เหมือนรู้สึกว่าไม่ใช่ทางก็คือผมเป็นคนไม่ค่อยชอบความเร็วผมชอบความสวยงามเนาะทีนี้พอเราได้ทำเราก็เลือกทางที่เราชอบ แต่ทีนี้เหมือนเราก็ยังชอบความสนุกของการขี่รถอยู่เนาะเหมือนกับว่าเออขี่ยังไงบิดยังไงให้มันสนุกสนุกมันขี่ยังไงให้รอบมันมา ขี่ยังไงให้ต้นกลางมันมาอะไรเงี้ยก็คือ ขี่เอามันๆน่ะเนาะไม่ได้แบบไปขี่แข่งกับใคร ทีนี้รอบกลางเนี่ยเราจะทำยังไงให้รอบกลางมันมา เพราะต้นเรามาแล้วเนาะเพราะเราไปใส่ประกับคันเร่งแล้ว รอบกลางเนี่ย ของผมนะที่ผมใช้เองเลยผมใช้ชามมาลอซี่ ของอิตาลีนะครับชามมาลอซี่ก็ ตกอยู่ประมาณ8-9 พันอยู่ประมาณนี้ แต่คือมันเป็นของอิตาลีครับนำเข้าราคาก็จะสูงนิดนึง มันจะไม่เหมือนชามที่อยู่ที่ไทยครับที่เขาขุดกันที่ เขาใช้ชามมา adapt อะไรกันอย่างเงี้ยเปลี่ยนเม็ดอะไรเงี้ยคือแต่ละสำนักก็จะมีความเก่งต่างกันนะครับ แต่ละสำนักผมไม่ได้ไปบูลลี่ไม่ได้อะไร ก็คือก็เก่ง เพราะว่าบางสำนักเขาก็ทำรถลงไปแข่งในสนามเลยนะเขาก็มีสูตรของเขาอะแต่คือผมเป็นสูตรแบบ success อะเนาะเป็น complete เลยคือจับปุ๊บใส่ปั๊บขี่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนั้น ผมจะชอบอะไรที่มันง่ายๆสะดวกสะดวกอะเนาะก็คือประมาณนั้นเลยก็คือซื้อมา ใส่เลยขี่เลยจบเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ง่ายแล้วก็ที่ผมใช้มาลอซี่มาคือทน รู้เลยว่าทนคือใส่ไปเนี่ย2-3 ปีสบายๆเลยครับเม็ดเม็ดไม่ต้องเปลี่ยนคือเม็ดเขาหนักแล้วก็แข็งมาก คือใช้ดี อันนี้มาบอกเรื่องการใช้ไม่ได้ไปเปรียบเทียบอะไรกับใครนะก็คือเปรียบอันนี้เปรียบเทียบกับตัวเองเลยกับการใช้ของตัวเองเลย ก็คือประกับโดมิโนนะครับชามแต่งเราใช้ชามมาลอซี่นะครับเนี่ยครับแค่นี้เองแล้วก็บิดปล่อยไหลยาวๆไม่ต้องไปทำอะไรแล้วทีเนี้ยคือความเร็วอ่ะมันขึ้นแน่อยู่แล้วครับคือผมใช้กับรถตัวเองมามันก็ขึ้นประมาณขึ้นมาก็ขี่สนุกขึ้นนะครับอย่าง LX เนี่ยผมใส่ชามมาลอซี่เหมือนกัน ก็วิ่งขึ้นมาอยู่ประมาณสัก 110กว่านะ ตัวน้ำหนักผมประมาณ60กว่า70ก็ขึ้นมาอีกก็ประมาณ110อะ115บางจังหวะก็ได้120คือจะบอกนิดนึงอะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ชานเดียวกันจะวิ่งได้เท่ากัน อันนี้ต้องมาบอกนิดนึง บางทีมันอยู่ที่แรงลมด้วยนะครับ แรงต้านของรถที่วิ่งไปครับ บางทีลมมันต้านมาแรงอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำหนักคนด้วย ลมยางด้วยอะไรมันมีหลายอย่างเลย ทีนี้ก็ผมก็แค่มาบอกให้ฟังว่า อะไรที่ เพื่อนๆ ควรจะเปลี่ยนให้มันแบบสนุกสนุกขี่มันๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็ จะเรื่องระบบเบรกเรื่องอะไรก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ก็จะมาอธิบายประมาณนี้ว่า2อย่างที่คุณควรจะเปลี่ยนก็คือต้นกลางจบ แล้วก็ที่เหลือคือขี่ปล่อยก็ไหลๆไปอะไรเงี้ยนะครับขี่มันๆก็ให้ขี่กันสนุกแล้วก็ขี่ปลอดภัยนะครับโอเคคลิปหน้าเจอกัน